สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องเตรียมสอบปลายภาคของน้องๆระดับชั้นป .ห้า ค่ะ เรามาดูเรื่องที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะเป็นเรื่องของเศษส่วนการเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ ถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบเศษส่วนส่วนต้องเท่ากันนะคะ เศษสามส่วนห้ากับเศษเก้าส่วนสิบห้า ห้ากับสิบห้าเราจะทำไงดีให้มันเท่ากัน พี่ดาวก็เลยเอาห้านะคะไปคูณสามส่วนสามเพราะว่าห้าคูณสามได้สิบห้า สามคูณสามได้เก้าส่วนสิบห้าเท่ากันเลยนะคะ ดังนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะน้องๆ การเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องเรียงจากน้อยไปมากเนี่ย ส่วนเนี่ยจะต้องเท่ากันก่อน แต่ข้อนี้ครูดาวเนี่ยจะทำสองส่วนสองให้เท่ากับหนึ่งนะคะสามส่วนเก้าทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะสาม หนึ่ง สาม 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 เก้าเลยกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะคะสองส่วนสี่ทำเป็นสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองแล้วก็สี่ส่วนห้าเหมือนเดิม ทีนี้นะคะพี่ดาวรู้แล้วว่าสิ่งที่มากที่สุดตัวที่มากที่สุดก็คือสองส่วนสองให้กลายเป็นสี่เลยโอเคไหมเพราะว่ามันเป็นหนึ่งไงมันมีค่าเท่ากับหนึ่งเลยนะคะส่วนเศษสามส่วนสองขอโทษค่ะส่วนเศษหนึ่งส่วนสองกับเศษหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามกับเศษหนึ่งส่วนสองเนาะสองคูณหนึ่งได้สองคูณไขว้ค่ะสามคูณหนึ่งได้สาม สองน้อยกว่าสามแสดงว่าเศษหนึ่งส่วนสามน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะแล้วก็เศษสี่ส่วนห้าน้องๆดูนะ พี่ดาวจะเช็คแบบนี้ห้าคูณหนึ่งได้ห้า สองคูณสี่ได้แปด แสดงว่าเศษสี่ส่วนห้ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเราก็จะได้แล้วจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือเศษสามส่วนเก้านะคะมากขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเศษสองส่วนสี่นะคะแล้วก็สี่ส่วนห้าเป็นจำนวนลำดับที่สามนั่นเองและมากที่สุดก็คือสองส่วนสองค่ะนะคะทีนี้เรามาดูการบวกลบคูณหารระคนกันบ้างนะคะถ้าเกิดเขาให้โจทย์มาเป็นตัวนี้นะคะสี่ส่วนเจ็ดบวกเจ็ดส่วนสิบคูณด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่เป็นบวกและคูณนะคะโดยที่ไม่มีวงเล็บนะคะเราจะทำคูณและหารก่อนโอเคไหมแล้วค่อยบวกลบทีหลังนะคะโดยเรียงจากซ้ายไปขวาค่ะข้อนี้เราจะต้องทำการคูณก่อนครูดาวก็เขียนเศษสี่ส่วนเจ็ดเหมือนเดิมบวกเจ็ดส่วนสิบคูณทำตรงนี้นะคะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสี่ให้กลายเป็นเศษเกินค่ะสิบสี่คูณหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งกลายเป็นสิบห้าส่วนสี่นะคะเสร็จแล้วเราก็มาตัดทอนกันค่ะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะคะ ห้า สอง สิบ ห้า สามสิบห้า สี่ส่วนเจ็ดลงมาเหมือนเดิมนะคะบวกกับหนึ่งคูณสามได้สาม สองคูณสองได้สี่เป็นเศษสามส่วนสี่นะคะครูดาวก็จับมันมาคูณไขว้ค่ะ สี่คูณสี่ได้สิบหกค่ะเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดค่ะเจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปดคือส่วนเท่ากับยี่สิบแปด สิบหกบวกกับยี่สิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดส่วนด้วยยี่สิบแปดอันนี้เป็นเศษเกินเราจะทำเศษเกินให้กลายเป็นจำนวนคละค่ะ โดยการเอามาหารยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปด หนึ่งได้ยี่สิบแปดลบกันเหลือเท่าไหร่คะสามยืมมาเหลือสองกลายเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบแปดเหลือเก้านะคะก็จะกลายเป็นหนึ่งเศษเก้าส่วนด้วยยี่สิบแปดคือคำตอบค่ะ โอเคนะมาต่อกันเรื่องถัดไปค่ะ เรื่องโจทย์ปัญหานะคะน้องๆลวดขดหนึ่งยาวแปดเมตรตัดเป็นเส้นยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรจำนวนสามสิบเส้นจะเหลือลวดยาวกี่เมตรนะคะข้อนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้ลวดขดหนึ่งยาวแปดเมตรตัดเป็นเส้นยาวเส้นละเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรจำนวนสามสิบเส้นนี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ค่ะส่วนโจทย์ให้หาอะไรโจทย์ให้หาว่าจะเหลือลวดยาวกี่เมตรนั่นเองนี่คือสิ่งที่โจทย์ให้หาแก้วิธีไหนแก้วิธีการเอาสามสิบนะคะไปคูณกับเศษหนึ่งส่วนสี่ก่อนเสร็จแล้วก็เอาแปดเป็นตัวตั้งมาลบนะคะก็จะได้เป็นแปดลบวงเล็บนะคะสามสิบคูณเศษหนึ่งส่วนสี่ครูดาวตัดทอนค่ะสอง สอง สี่ค่ะสอง สิบห้า สิบห้า สองได้สามสิบโอเคไหมสิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้าส่วนด้วยสองทีนี้ครูดาวจะทำสิบห้าส่วนสองนั้นให้กลายเป็นจำนวนคละค่ะได้เท่าไหร่คะสอง เจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าก็จะได้เป็นเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองค่ะแปดครูดาวจะแยกออกมาเป็นเจ็ดส่วนเจ็ดกับสองส่วนสองอันนี้ขอโทษอันนี้ต้องเป็นเจ็ดเฉยๆอ่าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะเจ็ดลบเจ็ดได้ศูนย์นะคะสองส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองได้หนึ่งส่วนสองคำตอบเลยเหลือเท่าไหร่คะเหลือลวดยาวเศษหนึ่งส่วนสองเมตรนั่นเองค่ะมาดูทศนิยมกันบ้างนะคะ ยี่สิบสามจุดสองห้า คูณสาม วงเล็บปิดหารด้วยห้าผลลัพธ์เท่ากับเท่าใดข้อนี้ก็ไม่ยากเลยให้น้องๆนำตัวเลขมาคูณกันปกตินะคะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่จุดทีหลังค่ะคูณสาม สาม ห้า สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สาม สอง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สามคูณสามได้เก้า สาม สอง หกนะคะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนับจากด้านหลังหนึ่ง สองแล้วก็จุดเป็น หกสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ค่ะมาหารด้วยห้า หารห้าหารสั้นเนาะห้า หนึ่ง ห้าเศษหนึ่ง ห้า สาม สิบห้า สิบห้าและสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเศษสี่ ห้า ห้า แปด สี่สิบห้า เก้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าเศษสองถูกป่ะสี่ ห้าและสี่ หก สี่ เจ็ดเศษสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า คำตอบเลยได้เป็น สิบสามจุดเก้าห้า นั่นเองโอเคไหมเรื่องทศนิยมไม่ยากนะคะ อ่ะทีนี้มาเรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องการนำเสนอข้อมูลอันนี้เป็นแผนภูมิอะไรคะน้องๆเป็นแผนภูมิแท่งค่ะแผนภูมิแท่งเขามีชื่อว่าชื่อแผนภูมิคือจำนวนผู้ใช้แอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ มีแกนสองแกนแนวนอนกับแนวตั้งค่ะแนวนอนเป็นจำนวนอะไรคะเป็นเดือนนะคะเป็นเดือน มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา แนวตั้งเป็นจำนวนคนนั่นเองค่ะ คำทีนี้เรามาดูค่ะคำถามเขาคืออะไร คำถามเขาบอกว่าระหว่างเดือนมกราถึงพฤษภาคมเดือนใดมีคนใช้แอปพลิเคชัน NockAcademy มากที่สุดนะคะเราก็มาดูเลยเดือนไหนมากที่สุดคะ เดือนมกราคมมากที่สุดนั่นเองเห็นไหมคะน้องในเรื่องของการเตรียมสอบไม่ยากเลยครูดาวแบบสรุปแบบรวบยอดเลยนะคะยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับบทเรียนที่ผ่านมา ถ้าเกิดชอบน้องๆอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ